สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิริยาบูครูโรงเรียนบ้านลาไมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสาม รับผิดชอบสอนวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอักษรนำ เรื่องหอนำโมค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอักษรนำนะคะ หมายความว่าหอหีบนำมอม้าหอหีบอยู่ด้านหน้า มอม้าอยู่ด้าน หลังนะคะนี่คืออักษรนำที่เราจะเรียนวันนี้เดี๋ยวขออาสาสมัครสามคนมาเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นคำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่าเราสะกดสิคะ หนึ่งสองสาม อ่าคำนี้ค่ะ คำนี้ค่ะ อะไรฟังอ่าวันนี้คุณครูจะเล่านิทานเรื่องอักษรหอนำโมให้นักเรียนฟังนะคะอ่ะการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีสัตว์อยู่สามตัว ตัวที่หนึ่งชื่อว่า ชื่อว่าอะไรคะ ชื่อว่าอะไรคะ หมา ตัวที่สองชื่อว่าอะไรคะ หมี ตัวที่สองชื่อว่าหมีตัวที่สามชื่อว่า หมู ทั้งสามตัวเป็นเพื่อนรักกันมากนี่เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีหมีหมาอ่ะคุยกันคุยกันอ่ะคุยกันคุยกันอ่ะเรียนดูเพื่อนทั้งสามอ่ะเพื่อนทั้งสามคนก็คุยกัน เราไปเที่ยว ไปเที่ยวที่ไหนดีไปเที่ยวไหนดีนะอยากไปเที่ยวไหน เอ๊ะ อยากอยากไปเที่ยวทะเลที่ลาวาอ่ะหมีบอกว่าอยากจะไปเที่ยวทะเลที่ลาวา ทั้งสามตัวก็เลยออกเดินทางไปเดินไปอ่ะเดินเดินไปข้างหน้าเดินข้างหน้า เดินไปอ่าเดินไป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  อ่าเดินกลับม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 าลูกอ่ามีทั้งสามตัวออกเดินทางไป อ่าถึงทะเลแล้วพอถึงทะเลแล้วทั้งสามตัวทั้งสามตัวก็กระโดดลงน้ำอ่ากระโดดลงน้ำ อ่าว่ายน้ำว่ายน้ำ อ่าว่ายน้ำ อ่าระหว่างนั้นแดดร้อน แดดร้อนจัด หมาบอกว่าร้อนจังเลยหมีก็บอกว่าร้อนจังเลยหมูก็บอกว่าร้อนจังเลยทำยังไงดีนะอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องมีหมวก ต้องมีหมวกอ่า หมาก็เหลือบไปเห็นสาวๆเดินอยู่ อ่าสัตว์ทั้งสามตัวเห็นสาวๆเดินอยู่อ่าเชิญสาวๆมาเลยค่ะอ่าสาวๆหนุ่มๆมาเลยค่ะหมวกมาเลยหมวกลอย อ่าหมวกมาเร็วหมวกมาแล้วหมวกหมวกมาแล้วก็เลยบอกเพื่อนว่าเราไปขอหมวกจากเพื่อนเธอเธอขอหมวกหน่อย อ่าขอหมวกหน่อยอ่าเพื่อนให้แล้วอ่าลงไปเลยคนละก่อนอ่า อ่าคนนี้หล่อที่สุดไหนคนไหนอ่า อ่าไหนนี่เอ้ยชักจะง่วงนอนซะแล้ว ชักจะง่วงนอนซะแล้วอ่าพอง่วงนอน หมีหมูหมาก็เลยหาอะไรต่อคะ หาหมอนจะนอนใต้ต้นไม้หาหมอนเอเจอสาวสองคนแล้วเดินมาเลยค่ะสาวสองคนอ่ามาเลยค่ะอ่าโชว์หมอนหน่อยลูกโชว์หมอนหน่อยโชว์หมอนหน่อยอ่าก็เลยบอกเพื่อนขอหมอนหน่อยครับ อ่าให้เพื่อนแล้วก็เดินไปที่เดิมที่เดิมเลยอ่าได้หมอนแล้วสองคนนี้ ได้หมอนแค่สองใบ ด้วยความที่ทั้งสามคน ทั้งสามคนเป็นเพื่อนรักกันมากเขาก็เลยแย่งหมอนกันไหม เขาไม่แย่งหมอนกันเขาบอกว่าเดี๋ยวเราแบ่งหมอนให้กับหมีด้วยนะอ่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่เราเป็นเพื่อนรักกันเราต้องรู้จักแบ่งปันกันด้วยนะคะอ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์ก่อนลูกอ่านคำศัพท์ก่อน โอเค